สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด see first เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ใครภาพชัดเสียงชัดทักอาจารย์เปิ้ลขึ้นมาได้นะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะคะ อาจารย์เปิ้ลเอาพลังออร่าที่สดใสมาฝากกันละกันเนาะ วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่นอนเนาะ แล้วก็มาอยู่บนภูเขานะคะก็เป็นบ้านพักเป็นหลังๆนะ แล้วก็ตอนนี้อยู่บนอยู่บนเขาอยู่เนี่ย ที่เห็นนี่ก็เป็นเขานะ นอนอยู่บนภูเขาค่ะ ก็เลยเอาพลังความสุขความสดใสมาฝากกันละกันนะคะ ถอดรหัสสนามพลังเงินในตัวคุณค่ะ หนึ่ง ทำไมคนบางคนคิดแค่เรื่องเงิน เงินก็มาเอง สอง จะสร้างแรงดูดเงินแบบไม่ต้องไล่ตามทำได้ยังไงนะคะ และสามค่ะ จะสร้างความรู้สึกบางอย่าง สิ่งที่เงินสัมผัสได้ก่อนตัวเรา ความรู้สึกบางอย่างเนี่ย สิ่งที่เงินสัมผัสได้ก่อนตัวเรานะคะ ก็เป็นเรื่องของการเปิดพลังภายในเนาะเรื่องของการรับข่าวดี รับโชคดี รับเรื่องของเงินทองเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญมากนะคะ เวลาที่เราเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตหรือว่าเรามีความสุขเนี่ย เราต้องจัดการตัวเองนะคะ ให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่มี take balance มีความสมดุลในตัวเองเนาะ เพราะว่าในชีวิตเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเรานั่งเพลินๆเนี่ย เราก็อาจจะดึงดูดเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตได้ตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นรักตัวเอง ทำ ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอยู่เสมอ เราจะได้เสพคุ้นกับความรู้สึกที่ดี แล้วก็ไม่ได้หลั่งไหลไปตามความคิดความเห็นของผู้คนค่ะการที่ใครจะคิดเห็นยังไง หรือคนส่วนใหญ่จะคิดเห็นยังไง สุดท้ายแล้วเราต้องเป็นคนเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็น เลือกใช้ชีวิตในแบบที่เรามีเนาะ แล้วก็มีความสุขในสไตล์เราเอง เพราะว่าไม่ว่าเราจะสุขเศร้าเหงาทุกข์เนาะ สุดท้ายแล้วความสุขเกิดขึ้นที่ใจเรา ความทุกข์ดับที่ใจเรานะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ขอให้เราทุกคนมีความสุขสนุกสนานนะ สดชื่นแจ่มใส แล้วก็มีพลังค่ะ เป็นสาย healthy เนาะ เป็นสายแห่งความสุขอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขความสดใสที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยก็เกิดจากการที่เราเลือกด้วยนะ สวัสดีค่ะ คุณเลิฟเลิฟลินลี่ค่ะนะคะ สนามพลังเงินในตัวเราทำยังไงดีเนาะ ตอนนี้อาจารย์เปิ้ลก็ขอประชาสัมพันธ์คอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่า Master Class พลังเงินด่วน ยี่สิบบท Activate ใน สาม วันนะคะ อยู่ในราคาโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วค่ะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ วันพรุ่งนี้ขยับเป็น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่เห็น value เห็นคุณค่าของการเติบโตของตัวเองเห็นคุณค่าของคอร์ส เห็นคุณค่าของอาจารย์เปิ้ล เห็นว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์ในการที่จะพาให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงและมีอะไรไม่เหมือนเดิม เป็นการให้ skill ทักษะกับตัวเองเนาะ ก็ฝากบอกด้วยนะคะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ Early Bird นะคะ อ่า หมดเขตนะคะ วันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแล้ว ใครสนใจที่จะได้คอร์สพิเศษตรงนี้นะคะ กับพลังงานยอดเยี่ยมตรงนี้ ยี่สิบบททรงพลังนะคะ นั่นก็คือ Master Class พลังเงินด่วนนะคะ ที่จะมอบความสุขความสดใสให้กับพวกเราทุกคนเนาะ อ่ะ คราวนี้ข้อหนึ่ง ทำไมบางคนคิดถึงเรื่องเงินเงินก็มา เพราะว่าเขาไม่ได้มีความอึดอัดกังวลใจเรื่องเงิน เขาไม่ได้มีความอึดอัดกังวลใจเรื่องอะไรมากเกินไป แต่ว่าเขาเป็นคนที่เติมเต็มความสดใสให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วคิดว่าเรื่องเงินไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรหรอกค่ะ
เนาะ วันนี้ก็เรียกว่า
เป็นเรื่องที่เราสามารถบริหารจัดการได้ เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ผ่านได้สบายๆ ตรงนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกแล้วก็มีความสุขกับตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสีฟ้านะ สดใสมากเลย เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตให้ผู้คนดูท้องฟ้าสีฟ้าที่สดใสก่อนนะ
โอ้โห สวยมากค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก แต่ว่าไปอยู่หลังบ้านเขาเนี่ยนู่นมองกับวิวไกลๆนะ อ่า ท้องฟ้าที่อาจารย์เปิ้ลอยากให้เห็นนะ อ่า สดใสมากเลยค่ะนะคะ สวยปะนะ สดใสไหมคะ <laughs> อาจารย์เปิ้ลณอนดูวิวเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณการแชร์พี่นาตี้ตี้ขอบคุณการแชร์ด้วยนะคะ การแชร์การแบ่งปันเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นคนที่คิดถึงเรื่องเงินเงินก็เข้าเนี่ย เกิดจากจิตใจที่มันเบิกบาน เกิดจากจิตใจที่มีความสุขนะคะ เหมือนอาจารย์เปิ้ลบอกว่าสุขเกิดที่ใจทุกข์ดับที่ใจ ถ้าเกิดว่าคิดถึงเงินแล้วเงินไม่มา เป็นไปได้ไหมว่าเราไม่ได้คิดถึงเงินในทางที่เงินเข้า แต่เราคิดถึงเงินในทางลบว่า อุ้ยเงินหายากนะ ชีวิตลำบากนะ มันก็จะทำให้เราลำบากตามนะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะ แล้วมีความสุขมากๆกับตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เรามีมุมมองวิธีคิดที่มันสอดคล้องกัน ระหว่างคิดถึงสิ่งต้องการแล้วเรามีความสุขนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาตรวจตามาดูตัวเรานะคะ ว่าความสุขของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน ความสุขของเราอยู่ตรงไหนแบบนั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่สองค่ะ นอกจากการที่เราเนี่ยคิดถึงเงินแล้วได้เงินเกิดจากอารมณ์ที่มันสอดคล้องกัน ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขก็ดีเนี่ย อ่า เรื่องของจะสร้างแรงดึงดูดแบบไม่ต้องไล่ตามได้ยังไง อ่า แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องเป็นสนามแม่เหล็กแห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเนาะ สวัสดีพี่สวรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เอ่อ ภายในของเราจะต้องเปลี่ยนไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ดีนะ เป็นคนที่มีประโยชน์เนาะให้กับโลกใบนี้ อย่างตัวอาจารย์เปิ้ลก็จะพูดอะไรที่มันดูเป็นนามธรรมเนาะ เหมือนจับต้องไม่ได้ แต่อาจารย์เปิ้ล take action จน เอ่อ สามารถที่จะจับต้องได้นะ เช่นการทำตัวเราให้เป็นประโยชน์เนาะ ทำตัวเราให้มีความสุขนะ ทำตัวเราให้เบิกบานใจ แล้วก็อธิษฐานจิตในการที่จะไม่ใช้คำพูดของเราเนี่ยประหัตประหารใคร หรือว่าจะไม่คิดแง่ไม่ดีถึงคนอื่นเนาะ เพราะว่าการพูดไม่ดีถึงตัวเอง การพูดที่ไม่ดีถึงคนอื่น หรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนา เป็นสิ่งที่เราต้องก้าวหน้านะคะ สวัสดีคุณนงรักค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะพูดถึงใครก็ให้พูดถึงสิ่งที่ดีเนาะ เวลาที่พูดถึงใครก็ให้อวยพรในสิ่งที่ดี เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดจินตนาการโน้มน้าวในเชิงบวกเกี่ยวกับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆกับตัวเอง แล้วหาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข ตัวนี้ก็เป็นตัวดึงดูดการเงินอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เช่นถ้าภายในของเราเนี่ยมีความสุขนะ มีความสุขคือมีความพอใจเนาะ ความสุขเกิดจากการที่เราซาบซึ้งสำนึกรู้บุญคุณของสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถแบบทำได้นะ ทำได้ว่า เออ เนี่ยนะ ฉันรู้สึกขอบคุณการเงินของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณความรักของฉัน เปิดได้นะคะ เปิดได้เข้ากระเป๋าได้ค่ะ เพราะว่ามุมอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วเขากำลังขนของ เอ่อ จะย้าย ย้าย ย้ายฐานกันอยู่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างสนามพลังอารมณ์เนี่ยจึงมีส่วนสำคัญมากอารมณ์ต้องดีเนาะอย่างเช้าเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็อารมณ์ดีเนาะแล้วอาจารย์เปิ้ลก็อารมณ์ไม่ดีนะทีนี้อาจารย์เปิ้ลอารมณ์ไม่ดีทำไงต่ออ๋ออารมณ์ไม่ดีเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำให้เราอารมณ์ดีเพราะสุดท้ายแล้วคนที่มาซิงเศรษฐกรนี้ให้กับเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่เขาต้องแบกกรรมนั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำใจให้ดีอารมณ์ให้ดีเหมือนอย่างที่บอกว่าความสุขเกิดขึ้นที่เราความทุกข์ดับที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยความทุกข์ทางใจก็เกิดจากการปรุงแต่งเท่านั้นแหละค่ะนะเราอย่าไปจับจดอะไรมาจนทำให้เรารู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์นะสวัสดีคุณอุมาพรค่ะอาจารย์มันบอกเลยว่าในโลกของเรามันเต็มไปด้วยโลกของความคิดความเห็นนะความคิดความเห็นของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเอาความคิดความเห็นของทุกคนมาเป็นชีวิตเราเราต้องเคารพความคิดความเห็นของคนอื่นในขณะเดียวกันเราก็ต้องเคารพความคิดเห็นของตัวเองเหมือนกันว่าเราอะทำอะไรดีที่สุดแล้วเราต้องมั่นใจตัวเองเนาะอย่างนี้เรียกว่าคนที่มีวุฒิภาวะค่ะอ่าคนที่มีวุฒิภาวะเนี่ยก็จะหมายความว่าทำอะไรก็ได้นะคะที่เราทำแล้วมีความสุขทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วสบายใจอ๋อพี่อุมาพรนะคะชมจากเยอรมันนะคะ เวลคัมค่ะยินดีต้อนรับนะคะอ่าสวัสดีพี่วาวาสดใสค่ะเอ่ออาจารย์เปิ้ลนะ รู้จักกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อพระอาจารย์สมพรท่านเป็นพระธรรมทูตท่านก็ไปอยู่ที่เยอรมันเนี่ยเห็นว่าสัปดาห์นี้ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จะได้กลับมาที่เยอรมันอีกทีรู้สึกวันที่หกหรือวันที่เจ็ดเดือนหน้าไม่รู้อะนะพอดีว่าท่านเรียนปริญญาโทอยู่นะอาจารย์มันก็แบบช่วยดูแลแบบดูดูแลเรื่องงานท่านเนาะเพราะท่านเป็นธรรมทูตอะไรเงี้ยก็ยังแซวพระอาจารย์อยู่ว่าพระอาจารย์อย่าลืมส่งขาหมูเยอรมันมาให้หน่อยนะ <laughs> นะแซวกันแซวกันนะคะอ่าสวัสดีคุณอ่าบุญบุญฮาค่ะใช่ไหมอ่า อ่าคำเพชรใช่ไหมอาจารย์มันอ่านภาษาอังกฤษอ่านจะไม่แตกนะคะถ้าอยากจะให้ขานชื่อให้ถูกเนาะก็สามารถนะคุณบุญพาไหมบุพานะคะสวัสดีค่ะนะสวัสดีคุณเลิฟเลิฟลินลี่ค่ะนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยนะคะฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยการส่งต่อพลังงานบวกพลังงานกุศลพลังงานด้านดีค่ะเพราะฉะนั้นทำชีวิตให้มีความสุขทำชีวิตให้คุ้มค่านะเราไม่ใช่ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อเฝ้าระวังวิตกกังวลอย่างเงี้ยเราจะไม่มีความรู้สึกตรงนั้นอ่าสวัสดีคุณบัดดี้ค่ะบัดดี้บัวสวัสดีค่ะนะคะอ่าตอนนี้ถึงข้อที่สองนะคะข้อหนึ่งเราพูดถึงเรื่องทำไมคนบางคนแค่คิดเงินก็มาเพราะว่าความคิดเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้คิดขัดขวางการเงินหรือว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องยากคิดในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่คิดเนาะแล้วเราก็มีความมั่นใจในสิ่งที่เราตัดสินใจข้อที่สองอาจารย์เปิ้ลพูดถึงโลกของเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยความคิดความเห็นของผู้คนคนนั้นคิดอย่างนั้นคนนี้คิดอย่างนี้เราไม่สามารถเอาความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมาเป็นการใช้ชีวิตของเราได้หรอกค่ะเราต้องรู้ว่าชีวิตเราต้องทำยังไงอ่าสไตล์ของการใช้ชีวิตคืออะไรนะคะต่อมาค่ะข้อที่สามความรู้สึกบางอย่างคือสิ่งที่เงินสัมผัสได้ก่อนตัวเราเช่นความกลัวเนี่ยที่มันออกมาสังเกตไหมบางบางบางสปีชีส์เนี่ยมันไม่ต้องพูดกันแต่ก็คือไอของความกลัวกลิ่นไอของความกลัวความรู้สึกของความกลัวเนี่ยมันออกมามันทำให้เราดูออกเนาะเช่นคนไหนที่ อยากได้มากกว่าคนนั้นแพ้อ่าคล้ายๆกันความรักคนไหนอยากได้มากกว่าคนนั้นแพ้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อถ้าเราไม่อยากเมื่อไหร่เราจะเป็นคนที่กุมอำนาจตรงนั้นเพราะอะไรคะมันจะอยู่ในสภาวะของความเป็นกลางปฏิบัติอย่างเป็นกลางนะคะแล้วก็มีความเชื่อมีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเรื่องของพลังงานเนี่ยที่มันค่อนข้างชัดเจนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องส่งกระแสของความรู้สึกอุดมสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยออกไปนะเงินถึงจะเข้ามาความรักถึงจะเข้ามาเอ่อความเกรี้ยวกราดความโกรธความโมโหความรู้สึกพอใจไม่พอใจเนี่ยมันมีส่วนค่ะมันมีส่วนทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เชิงลบหรือเชิงบวกก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เรานะคะส่งคลื่นพลังงานของความรู้สึกอุดมสมบูรณ์พูนสุขปราศจากความอยากนะคะปราศจากความกลัวปราศจากความลังเลสงสัยออกไปแล้วเป้าหมายของเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะให้เชื่อมั่นในตัวเรานะคะว่าคิดดีพูดดีทำดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองค่ะมีความสุขกับทุกๆวันที่ผ่านเข้ามามีความสุขกับทุกเรื่องที่เราเจอนะแล้วก็แน่นอนเนาะธรรมะโอสถอีกอย่างนึงเนาะ เอ่อกลยุทธ์ที่อาจารย์เปิ้ลบอกว่าเราบางคนจะเจอคนที่ชอบทักอะนะชอบชอบทักไม่ดีอะเฮ้ยไปทำอะไรมาแย่อะไรเงี้ยเหมือนบางทีมันก็คือหวังดีนั่นแหละแต่ในความหวังดีน่ะมันคือการส่งข่าวร้ายให้กับผู้คนสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตก็เลยเป็นคนที่ชอบแจ้งข่าวร้ายชอบบอกข่าวร้ายเราเองต้องมีภูมิคุ้มกันตรงนั้นนะอ่ามีภูมิคุ้มกันว่าถ้าไม่ว่าใครจะทักเรายังไงเราคงต้องยืนหยัดในความเป็นตัวของตัวเราอยู่เสมอ นะถ้าถ้าเราเป็นคนที่ชัดเจนตรงเนี้ยความคิดความเห็นก็จะไม่มีอะไรทำเราได้และจำไว้นะคะเงินจะไม่มาหาเราในเวลาที่เรารู้สึกอยาก เพราะความรู้สึกอยากมันจะเป็นความกังวลใจความคาดหวังที่ว่าเกินไปเรารู้ว่าเราอยากได้อะไรมันคือเป้าหมายแต่ความรู้สึกว่าเรามีมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเป็นพลังเงินด่วนที่จะสามารถเข้ามาในชีวิตได้เลยนะ อ่ะทุกคนเขียนค่ะฉันเชื่อว่าเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วฉันยินดีรับเงินล้านฉันเป็นคนโชคดีฉันหาเงินเก่งฉันเป็นที่รักของทุกคนฉันอยู่ในร่างกายที่มีจิตใจที่แข็งแรงโรคอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคคือโรคที่เกิดจากสภาวะจิตค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่อาจารย์เปิ้ลเรียนจบพุทธจิตวิทยามาเนี่ยแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่เนี่ยมันยังสามารถบำบัดเยียวยาได้ด้วยเรื่องของสภาวะจิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะเพราะฉะนั้นเราถ้าเราไม่ได้มีภูมิคุ้มกันที่จะไปช่วยให้ใครรักษาใครได้อย่าไปเที่ยวทักใครว่าเขาควรจะเป็นนู่นนี่มีความเสี่ยงมีอะไรเราไม่ใช่หมอค่ะ คำพูดของเราอาจจะโน้มน้าวจิตของเขาเนี่ยให้เขามีความเชื่อหรือว่าเขาอาจจะมีอันแฝงเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็จะออกมาเร็วขึ้นให้คำพูดของเราเป็นคำอวยพรผู้คนนะคะว่าดูแลสุขภาพนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอย่าไปเซาะแซะถามหาโรคภัยไข้เจ็บค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นเอานะเป็นเอาเอาไหวไหมสู้อยู่ไหมอย่างอาจารย์เปิ้ลเป็นคนที่เชื่อเรื่องของพลังบวกพลังบารมีกุศลมากนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ไม่ไม่ดูถูกวิทยาการทางการพงการแพทย์นะมันก็ต้องดูแลควบคู่กันไป นะอะไรที่ควรกินอะไรไม่ควรกินแบบนั้นเป็นต้นอ่าเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ เรามีความสุขมากๆแล้วมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินมาได้ทั้งเงินได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความรัก ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้กับคนที่อมทุกข์อมโศก ไม่มีใครอยากอยู่เข้าใกล้กับคนที่มีพลังงานลบ ไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่พูดไปเรื่อยเจื้อยตามใจตัวเอง เราไม่ใช่เจ้านายชีวิตของใครที่จะไปลิขิตกำหนดชีวิตหรือสั่งให้ใครทำอะไรได้ เรามีหน้าที่ดูแลจิตใจตัวเองนะคะอ่าสวัสดีค่ะนะคะเอ่อสวัสดีคุณไก่ธรรมวงศาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเอ็ดดี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะชื่อนี้หรือเปล่าคุณอุดดี้น่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งเรานะคะโลกแห่งความสุข โลกแห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุข โลกแห่งการที่เราทำยังไงดีจะ vibration สั่นสะเทือนสิ่งที่เราต้องการเข้ามาหาเราได้จริงๆนะคะ อาจารย์เปิ้ลนะมีพลังพิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเราคือ จะเป็นคนที่มีกำลังใจให้ตัวเองตลอดเวลา และอาจารย์เปิ้ลจะต้องให้กำลังใจผู้คนอยู่ตลอดเวลาคำพูดที่อาจารย์เปิ้ลจะไม่พูดเลยคือการพูดทำร้ายจิตใจผู้คน หรือว่าพูดไปเรื่อยโดยไม่หวังผลลัพธ์ว่าคนที่ฟังจะรู้สึกยังไงนะเพราะถ้าฉะนั้นเราเป็นคนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเจอคนอย่างนี้ บางทีเรื่องของภาษาเป็นเรื่องที่ต้องปรุงแต่งและต้องเรื่องของพัฒนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลถึงมีหนังสือเรื่องพลังคำพูด self talk นั่นเองนะคะอ่าพลังคำพูดเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายจิตใจแข็งแรงนะคะสดชื่นแจ่มใสพลังนะคะสวัสดีพี่พารดีค่ะ สวัสดีคุณเจนค่ะนะคะอ่าฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันหาเงินเก่งเรียบร้อยแล้วอ่ายอดเยี่ยมมากค่ะอ่าฝากแชร์ฝากแบ่งปันด้วยนะคะ ฝากแชร์และแบ่งปันด้วยนะคะอ่าในหน้าเพจของอาจารย์เปิ้ลนะมีทั้งคอนเทนต์สั้นนะหนึ่งนาทีคอนเทนต์ยาวสามทีแล้วก็มีคอนเทนต์ไลฟ์เนาะอ่าสวัสดีพี่ครูดวงเนตรค่ะโอ้โหวันนี้ลมอะไรพัดมาเนี่ยนะเข้ามาตอนเช้านี่เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะให้ดูวิวนะ อ่าตอนนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่เขายายเที่ยง นะมันต้องมาเห็นด้วยตัวเองอ่ะอยู่ล้อมรอบไปด้วยเขานะเต็มหมดเลยนะคะอ่าวันนี้เรียกว่าเปลี่ยนที่นอนแล้วกัน ชอบอ่ะชอบท้องฟ้าสีฟ้าใครเห็นท้องฟ้าสีฟ้าขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ อ้าวนะคะวันนี้ขอให้ทุกคำพูดของเราเป็นคำอวยพรทุกคำพูดของเราเป็นคำพูดที่สร้างสรรค์ พูดคำพูดของเราเป็นคำพูดที่งดงามนะคะแล้วก็ขอให้เป็นคำพูดที่ทำให้จรรโลงหัวใจเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจคนฟังแล้วรู้สึกดีแล้วมีความสุขนะพลังคำพูดสำคัญมากเลยอาจารย์เปิ้ลเลยเขียนมาคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับพลังคำพูดนะคะแล้วก็ข่าวดีนะคะสำหรับคนที่อยากให้ของขวัญตัวเองสำหรับคน Luxury นะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สใหม่ล่าสุดวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ Early Bird ชื่อว่า Master Class พลังเงินด่วนนะยี่สิบบท Activate ในสามสิบวันไอ้ Activate ในสามวันนะคะสามสิบไม่ใช่ละนะคะสามวันนะคะใครที่สนใจนะคะเห็นคุณค่าเห็น value ของตัวเองเห็นคุณค่าเห็น value ของคอร์สเห็นคุณค่าเห็น value ของการเปลี่ยนแปลงนะคะคอร์สนี้คอร์สทำบุญด้วยได้คอร์สด้วยนะคะชื่อว่าคอร์ส Master Class พลังเงินด่วนยี่สิบบท Activate ใน สาม วันนะคะ เป็นคอร์สของผู้มีบุญบารมี เป็นคอร์ส Luxury ของคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตและมี mindset เรื่องการเงินแบบเร่งด่วนเนาะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งค่ะ คุณแค่ต้องอยู่ให้ตรงกับคลื่นของการเงิน คลื่นของความรัก คลื่นของความสุขนะคะ ทุกอย่างมันรายล้อมประกอบรอบตัวเรา จะไม่มีใครสามารถทำอะไรจิตใจเราได้ ถ้าเรามีหลักยึดที่มันค่อนข้างแข็งแรง รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ มีความสุขมากๆ ใส่ใจนะคะกับพลังงานภายในของเราว่าเรามีความมั่นใจนะคะ เรามีความสดใส เรามีการมองมุมมองอย่างเชิงบวกอย่างไรนะคะ รักตัวเองทำเรื่องตัวเองนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เราเจอนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราคู่ควรหรือบางอย่างที่เข้ามาเป็นกลุ่มการทดสอบนะคะ ตัวเราจิตใจเราว่าเรามีจิตใจที่ มุ่งมั่นแค่ไหนกับการใช้ชีวิตเนาะ จำไว้นะคะ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ค่ะ แล้วก็ขอประกาศนะคะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถึงนี้นะคะ โครงการลงทานหอยทอดนะ บ้านสายสวรรค์ของเรานะคะ ก็จะเกิดขึ้นใครสะดวกว่างมาเจอกันนะคะ ยินดีรับบริจาคตะเกียบช้อนส้อมโฟมนะคะ ตอนนี้ขาดน้ำมันนะคะ ขาดเรื่องของซอสซีอิ๊วน้ำปูน้ำปลาเนาะ แล้วก็ของสดก็จะมีถั่วงอกสักสามสิบกิโลหอยสามสิบกิโลเนาะ ที่จะซื้อในวันก่อนวันงานเนาะ ใครที่สนใจลงขันทำบุญนะคะรวยชาตินี้รวยชาติหน้านะคะ แปดศูนย์ศูนย์ สองสี่เจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิตาวิสิทธิกุล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำบุญ อนุโมทนาบุญกับทุกจิตศรัทธาด้วยกันนะคะ แล้วก็บุญน่ะเป็นสิ่งที่ทำทุกวันนะ กินแต่บุญเก่าระวัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ระวังบุญหมดนะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องทำบุญเยอะๆค่ะนะ จงมีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี จงมีชีวิตอยู่เพื่อทำให้โลกใบนี้งดงามนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สใหม่ล่าสุดวันนี้ลดราคาวันสุดท้ายแล้วค่ะ Early Bird วันสุดท้ายแล้วนะคะ พรุ่งนี้ปรับราคาแล้วนะคะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้คอร์สด้วย ได้ทำบุญด้วย ชื่อว่าคอร์ส Master Class พลังเงินด่วน ยี่สิบ บท Activate ใน สาม วันนะคะ ยี่สิบ บททรงพลังมากที่อาจารย์เปิ้ลตั้งใจทำเพื่อคุณนะคะ ใครสนใจเขียนว่าสนใจ แปดเก้าเก้า ค่ะ ใครเป็นเลขาให้อาจารย์เปิ้ลเขียนให้อาจารย์เปิ้ลได้นะคะว่า Master Class พลังเงินด่วนนะคะ F Master Class พลังเงินด่วน แล้วเจอกันในคอร์สพิเศษสำหรับคน Luxury สำหรับคนพรีเมียม สำหรับคนที่มีหัวใจที่ยอดเยี่ยมนะ ที่คิดบวกเชิงบวกเนาะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ พี่ทิพา สวัสดีอาจารย์เปิ้ลคิดดีมีตังเข้า สวัสดีคุณแหม่มนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า ฝากไว้คำนึงนะคะ หัวเราะเสียงดังตังเข้ายิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวๆค่ะ หัวเราะเสียงดังตังเข้ายิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวๆนะคะ แล้วก็ทำใจแข็งๆไว้นะคะ บางทีเราเจอคนที่มีความคิดความเห็นเยอะเนี่ย เราอย่าได้ไหลไปตามความคิดเห็นของท่านนะ เราเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เราเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนดี เราเป็นคนสวย เราเป็นคนหล่อ เราเป็นคนที่สามารถทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ คิดในสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้น พูดในสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นนะคะ อย่ารู้สึกวิตกกังวลมากเกินไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้มีความสุขค่ะ ถ้าวันนี้ไม่มีความสุขนะคะ ชีวิตก็เหมือนขาดทุนแล้วนะทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ ไม่ต้องไปกังวลใจตายก็ตายอยู่ก็อยู่แต่ให้อยู่อย่างมีคุณค่า อยู่ด้วยการสร้างบุญบารมี อยู่แล้วมีคุณค่ากับกับโลกใบนี้ แค่นั้นพอละคุณเป็นคนดี คุณคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ คุณคู่ควรที่จะมีความสุขค่ะ ในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณมีไม่ได้เป็นไม่ได้หรือทำไม่ได้ เชื่อว่าคุณมีมันได้ เชื่อว่าคุณควรได้มา เชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับคุณค่ะ แล้วโลกใบนี้ก็จะอยู่ในกำมือเรานะคะ มนุษย์เป็นในสิ่งที่เขาเชื่อ มนุษย์เป็นในสิ่งที่เขาเป็นนะเราไม่ได้ในสิ่งที่เราแค่อยาก แต่เราได้ในสิ่งที่เราเชื่อ เราได้สิ่งที่เราเป็น วันนี้ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ ที่เรายังอยู่ในโลกของความคิดความเห็นนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับรู้เรื่องค่ะ แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะให้เกียรติความคิดเห็นของตัวเราเองด้วย รักนะคะ ส่งรักส่งกอดค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ไม่รู้ว่า Live ไปกี่โมงเหมือนกันโทรศัพท์ถืออยู่แค่เครื่องเดียวนะคะ <laughs> ไม่รู้กี่โมงกี่ยาม <laughs> อ่ะโอเคนะคะ ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ ขอให้เราทุกคนมีความสุขแล้วกันนะ ไหนดูซิ อ๋อ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะะเจอกันในคอร์สเรียนนะคะ Master Class พลังจิตเงินนะคะ พลังจิตเงินเร่งด่วนเนาะอ่ะ อาจารย์เปิ้ลไม่สามารถลุกไปไกลกว่านี้ได้นะ มองวิวเขียวๆ สวยๆ แล้วกัน วันนี้เอาท้องฟ้ามาฝากนะ อย่ามัวแต่เครียดมากเกินไปนะคะ เงยหน้ามองท้องฟ้าสีฟ้าบ้าง ดูต้นไม้บ้าง ขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณคนที่ให้อะไรเราบ้างเนาะ และที่สำคัญนะคะ ตื่นขึ้นมาอย่าลืมขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณที่เราเก่ง ขอบคุณที่เราผ่านทุกอย่างมาถึงวันนี้ ชื่นชมยินดีตัวเอง มั่นใจตัวเองค่ะ เรียกว่าเป็นพลัง self-esteem นะ เป็นสูตรของ จิตวิทยาของมาสโลนะ เรื่องของเรื่องของการ ที่เราเนี่ยคะ จะเห็นคุณค่าตัวเองลำดับขั้นความต้องการของมาสโลเนาะ ขั้นสุดท้ายเราต้องการค้นพบความสุขของตัวเอง ความสุขของเราคือความสุขของเรานะประมาณนี้นะไหนใครดูแล้วมีความสุขขอบคุณค่ะนะใครเขียนว่ามีความสุขแสดงว่าพร้อมรับเงินร้อยล้านอ่าใครเขียนว่ามีความสุขแสดงว่าพร้อมรับเงินร้อยล้านนะคะ ใครชอบ Live อาจารย์เปิ้ลเขียนว่าติดตามตอนต่อไปแล้วอย่าลืม follow อาจารย์เปิ้ลทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ ขอให้เราทุกคนโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวย แล้วเจอกันในคอร์สเรียน Master Class พลังเงินด่วนค่ะ แปดเก้าเก้า สุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะ บ๊ายบาย Love you เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสมีพลังนะคะ สมหวังในความรัก คิดถึงอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะ อะไรที่คุณไม่อยากได้อย่าไปคิดถึงมันค่ะ Love you.